ปีศาจหมายเลข สิบหก เซปาร์ ในบันทึกของ ArsGoetia ตำราเวทมนต์เก่าแก่ที่ว่าด้วยปีศาจแห่งโซโลมอน เขาถูกจัดให้เป็นดยุคแห่งนรก ผู้บังคับบัญชาของกองทัพปีศาจมากถึง ยี่สิบหก กองทัพ รูปลักษณ์ของเซปา มักจะปรากฏเป็นนักรบสวมเกราะสีแดงเข้ม ทั่วร่างลุกเป็นเปลวไฟที่ส่องประกายระยิบ บางครั้งเขาอาจมาในร่างของชายหนุ่มผู้หล่อเหลา สวมชุดทหารสีแดงเลือด ตำนานและบทบาทของเซปา เซปาเป็นปีศาจแห่งความรัก แต่ความรักของเขาไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ มันคือไฟแห่งความหลงใหลที่สามารถเผาผลาญทุกสิ่ง เขามักถูกอัญเชิญขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เพียงหนึ่งเดียว คือทำให้หญิงสาวตกหลุมรักชายผู้เรียกตน แต่หลายครั้งความรักนั้นกลับกลายเป็นหายนะ หญิงคนนั้นมักจะหลงใหล คลั่งไคล้จนถูกเปลวไฟภายในใจของตัวเอง เผาผลาญจนมอดไหม้หมดสิ้น ใน Lesser Key of Solomon ตำราเวทอีกเล่มหนึ่งที่กล่าวถึงปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตน ได้บันทึกว่า Zepar maketh women barren after love หรือแปลว่า เซปาสามารถทำให้หญิงหรือชายเป็นหมันหลังจากความรัก เรื่องเล่าในยุคกลาง มีบันทึกเก่าใน Pseudomonarchia Daemonum กล่าวถึงนักเล่นแร่แปรธาตุคนหนึ่งชื่อว่า Aldrich of Mainz ชายผู้นี้หลงรักหญิงสาวคนหนึ่งจนหมดใจ และได้อัญเชิญเซปาขึ้นมา เพื่อให้หญิงนั้นหันมาสนใจเขา แต่ผลลัพธ์กลับเลวร้ายกว่าที่ใครคาดคิด หญิงสาวคนนั้นเริ่มคลุมคลั่ง พูดอยู่เพียงคำเดียวว่า ไฟ ไฟอยู่ในหัวใจฉัน ก่อนที่ร่างของเธอจะลุกไหม้ในกองเพลิงกลางห้อง และสิ้นใจไปอย่างสยดสยอง เมื่อผู้คนไปพบอัลเดริชภายหลัง สิ่งที่เหลืออยู่ในห้องเวทมีเพียงเถ้าถ่านของเขา